อ่ะสรุปผลกันหน่อยนะครับบันทึกไว้เก็บไว้ดูนะครับสรุปผลมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สาม ธันวาหกหกนะครับ คู่แรกนะครับมารอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสามสาย ซี นะครับมุมแดงนี่เป็นศิษย์รักปอไผ่แดงครับน้ำเงินยอดนทีพดุงชัยมวยไทยยิมครับคู่นี้นี่ เรทก่อนชกนี่เสมอที่ยอดนทีนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ ศิษย์รักเนี่ยเป็นต่อมาตลอดห้า สี่ สิบเก้าโดยประมาณนะครับเกมการชกคู่นี้ครับยกสองยกสามยอดนทีนี่หาจังหวะออกแข้งขวาได้เต็มเต็มลำนะครับแล้วก็เต็มเต็มคำด้วยวงในก็เป็นตัวจับได้เปรียบครับแต่ว่าหมัดของศิษย์รักเองก็ยังไว้ใจไม่ได้ ออกมานี่น่ากลัว มีจังหวะบวกปลายยกสามเนี่ย หลายคนก็ฮือฮานะครับช็อตนี้นี่ ยางกันฟันนี่หลุดออกจากปาก น่าจะเป็นปากของมุมน้ำเงินนะครับที่โดนนะครับส่วนยกที่สี่ขึ้นมาน้ำเงินต่อ สามหนึ่ง ซึ่งมุมแดงเองก็ต้องเป็นตัวเดินเข้าหาแต่กลับไม่เดินครับ แล้วก็โดนเตะล่อเป้าไปโดยเฉพาะแข้งขวาของ ยอดนทีแกออกดีนะ ขึ้นยกห้าครับน้ำเงินแพงเลย ช่วงต้นยก แดงมาต่อยหมัดคู่ชกร่วงครับแต่กรรมการไม่นับซึ่งถืออีกซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งช็อตนะครับที่ฮือฮาเหมือนกัน ซึ่งศิษย์รักเองก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมด้วยนะครับว่า ก็ก็น่าเสียดายครับที่จังหวะนั้นไม่นับนะครับส่วนผู้ชนะอย่างยอดนทีก็บอกว่าในสายสีเนี่ย คนที่น่ากลัวที่สุดสำหรับเขาก็คือนิวปกรณ์ครับ